สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริษัทอาคาเนแคปิตอลครับ รถเช่าหมดสัญญาที่มีชุดน่าซื้อกับชุดแคปเตี้ย 4 ประตูเตี้ยนะครับ ก็เป็นเซตนี้เลยนะครับ กับบอลพระนครครับ กับบอลพระนครรถเช่าหมดสัญญาครับนะฮะใครอยากได้รถอะไรหรือว่าใครกำลังมองหารถอะไรก็อย่าลืมครับนะครับ โทรหาบอลได้ที่ 0942495297 เราจะได้ความชัดเจนทุกอย่างรถเร็วๆทุกอย่างเลยเนาะเป็นรถมือสองที่น่าใช้มากนะครับ อย่าลืมรถเช่ากันก็แล้วกันนะฮะให้บอลหารถไว้ให้นะครับ หรือว่าดูรถไว้ให้สักคันเพื่อใช้งานนะครับ กับกลุ่มรถเช่า หมดสัญญาเนาะกลุ่มรถเช่าหมดสัญญาอ่ะนะครับ ก็เรื่องราวของรถเช่าหมดสัญญานะครับ ถ้าใครอยากรู้ก็ลองย้อนกลับไปดูคลิปบอลนะครับ ว่ารถเช่าหมดสัญญาคืออะไรเนาะกับคลิปต้นๆนะครับอ่ะวันนี้เรามาเสนอครับกับ 4 ประตูตัวเตี้ยด้วยตัวสูงด้วยกับตระกูลรีโว่ทั้งหมดเลยนะฮะกับตระกูลรีโว่ทั้งหมดเลยก็เป็นรถที่น่าสนใจแล้วเป็นรถที่ราคาค่อนข้างที่จะถูกนะครับ แล้วก็ทางเต็นท์ก็มาเอาที่เรานะครับ เพราะฉะนั้นคือเราขายของเราได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็อยากให้รู้ว่ากลุ่มรถเช่าคืออะไร แล้วทำไมถึงขายดิบขายดีจังนะเพราะราคามันถูกไงเนาะหนึ่งสองผ่านการเข้าศูนย์เช็คระยะมาทุกคันแล้วนะครับ ผ่านการเข้าศูนย์เช็คระยะมาทุกคันแล้วอ่ะนะครับคันนี้จะเป็นแคปเตี้ยเกียร์ธรรมดาปี 21 นะครับ เดี๋ยวไล่ไปแบบนี้เลย ใครมองหาเกียร์ออโต้อยู่คันนี้นะครับ เป็นตัว Z Edition นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น 4 ประตูเตี้ยนะครับ ก็คือ Z Edition เหมือนกัน แล้วก็ 4 ประตูเตี้ย Z Edition นะครับ ต่อมาครับจะเป็นตัวกระบะ 4 ประตูสูงแล้วนะครับ ตัว Prerunner เกียร์ออโต้นะครับ กับตัว E เกียร์ออโต้นะครับ ก็คันนี้ให้ราคาไปเลยดีกว่าปี 2019 นะครับ ราคาอยู่ที่ 571,000 บาท รถสภาพคลิปกิฟแบบนี้สวยๆ แบบนี้นะครับ กับตัวรถเช่าหมดสัญญานะครับ นี่รถเช่าหมดสัญญาน่าซื้อมากนะครับ เข้าศูนย์ maintenance ตรงทุกอย่างนะครับ ไม่มี การเว้นระยะใด ๆ ก่อนที่จะมาทำการจอดแบบนี้นะครับ แล้วนี่คือเสน่ห์ของรถเช่าหมดสัญญานะครับ ขายตามสภาพกันแบบนี้เลยเนาะอ่ะกับตัว e Auto ครับนะครับ ใครหาอยู่นะครับ เดี๋ยวจะไปรายงานพร้อม ๆ กันสำหรับตัว E เกียร์ออโต้ตัว Prerunner ตัวสูงกับกลุ่มรถเช่าหมดสัญญาที่น่าใช้มากๆนะครับ 9กไก่สบฤษีครับ 6278 คันนี้นะครับ ก็เราจะไปรายงานพร้อมๆกันนะครับ ทีละคันทีละคันแบบนี้ก็ลองดูกันไปฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วย ถ้าใครชอบบอลพระนครครับ RDD Car Center นะครับ สาขาบางนาใครจะมาดูรถมือ 2 อย่าลืมบอลพระนครครับ เดี๋ยวจัดให้แบบเฟี้ยวๆเลย เออหล่อๆแบบเฟี้ยวๆเลยอ่ะนะครับ เราเริ่มกันตั้งแต่ภายในกันเลยนะครับว่ารถคันนี้ภายในเป็นยังไงบ้างเอี่ยมไหมน่าซื้อไหมนะครับ ก็ ใช้วิจารณญาณดูกันเอาเองนะครับ ผมก็จะรายงานเบื้องต้นแบบนี้นะครับคร่าวๆแบบนี้นะครับ เบาะรวงเบาะหลังสวยนะครับ แล้วก็ส่วนตัวเบาะ ผู้ซ้อนเองนะครับ ก็นี่เห็นว่าปีกเต็มๆแบบนี้นะครับ ยังไม่มีปีกหายเลย ส่วนการใช้งานของเบาะผู้ขับขี่มียุบแค่นิดเดียวเองนะครับ ยุบแค่นิดเดียวแล้วก็ตัวพวงมาลัย สวยๆแบบนี้เลยนะครับร่องรอยการใช้งานคือรถถ้าพวงมาลัยใช้งานหนักไอ้รอยพวกนี้จะไม่มี ไอ้รอยพวกนี้จะหายไปนะครับแล้วลองดูดิว่าคันนี้นะครับใช้งานไปกี่กิโลเมตรแล้ว คันนี้ใช้งานไป กี่กิโลเมตรครับนะครับ 162,487 กิโลเมตรเป็นไงนะครับรถชัดๆแบบนี้สวยๆแบบนี้คอนโซลข้างหน้านี่ใสๆแบบนี้เลยก็ดูกันไปเป็นแนวทางนะครับการใช้รถมือสองกับรถเช่านี่เป็นรถอะไรที่น่าใช้นะครับปุ่มแอร์ให้มาเรียบร้อยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบปรับ ช่องแอร์เนาะตัวนี้ก็เป็นพัดลมครับส่วนตัวนี้น้ำยาแอร์ครับแล้วก็คันนี้ก็ให้กล้องไปด้วยแบบนี้นะครับมายังไงขายแบบนั้นเนาะกับกลุ่มรถหมดสัญญาเช่ามาดูเอกสารกันหน่อยนะครับเอกสารของรถคันนี้ เป็นยังไงบ้างแล้วมีอะไรบ้างเนาะเอกสารครับนะครับเอกสารคันนี้จะเป็นตัวปี 2019 นะครับเชื้อเพลิงก็ดีเซล 150 แรงม้าครับแล้วก็เจ้าตัวบริษัทอาคาเนแคปิตอลครับเป็นผู้ถือครองกรรมสิทธิ์นะครับอ่ะเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้เนาะเป็นเกียร์ออโต้ครับแบบขั้นบันไดครับ power mode eco mode มีให้เรียบร้อยกล่อง U-Box ครับเก็บของนี่เอี่ยมๆแบบนี้เลยเดี๋ยวเก็บทำความสะอาดให้นะครับกุญแจให้มาเป็น2ดอกแบบนี้นะครับให้มาแล้วเนาะแล้วก็ตัวเปิดฝาเราเปิดฝากระโปรงหน้าไปดูกันนะครับว่า หน้ากระโปรงรถมีอะไรบ้างระบบไฟฟ้ามีให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ปุ่มตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มพับกระจกด้านข้างของตัวนี้นะครับส่วนตัว กระจกเองก็เป็นปรับออโต้บานนี้นะครับนอกนั้นก็จะใช้เป็นไฟฟ้าทั้งหมดแต่จะไม่ออโต้ได้ออโต้บานเดียวก็คือบานผู้ขับขี่นะครับพับไฟฟ้าแล้วมีที่วางแก้วให้เรียบร้อยนะครับแบบนี้นะฮะก็ปึ๊บเด้งออกมาแบบนี้ นะครับวางแก้วได้เนาะตามช่องแอร์เย็นๆแบบนั้นนะครับเวลาเราซื้อกาแฟแล้วก็วางตรงช่องนั้นเราก็จะได้กาแฟที่เย็นตลอดหรือว่าน้ำอารมณ์ที่เย็นอยู่ตลอดเวลานะครับแผงประตูข้างสวยเนาะแผงประตูข้างสวยนะครับแล้วก็แผงประตูหน้าก็สวยๆแบบนี้เลยอ่ะ ใครอยากซื้อ เข้ามาได้เลยครับคันนี้นะถ้าใครหาอยู่ตามหาสีขาวตัว E Auto เป็นตัว Prerunner เข้ามาหาบอลได้เลยที่โกดัง RDD ครับ คาเซ็นเตอร์สาขาบางนาไปเปิดเครื่องยนต์กันหน่อยว่า รถคันนี้เครื่องยนต์เป็นไงบ้างแล้วก็ โดนอะไรมาบ้างอะนะ ส่วนใหญ่รถโดนเราก็จะขายในราคารถโดนเนาะ นี่นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับน็อตไม่ขยับนะครับน็อตไม่ขยับเนาะ รถอะไม่ได้ดูยากเลยเนาะดูหัวน็อตนะครับอย่าให้หัวน็อตใหม่เกินไปแล้วก็มีสีนะครับถ้าหัวน็อตใหม่นี่โอ้โหเป็นอะไรที่แบบ เนาะน่ากลัวนะครับเครื่องยนต์วิ่งนิ่งๆแบบนี้นะครับกับเจ้าตัว e Auto นะครับสนใจก็ทักมาหาบอลได้เลยคันนี้นะครับล็อกรถ 5,000 บาทเท่านั้นเองเนาะ อ่ะต่อมาคันนี้ให้ราคาไปแล้วนะ 571,000 บาทครับซื้อได้มาซื้อครับตัว e Auto สภาพสวยๆแบบนี้ใสๆแบบนี้ก็เตรียมส่งมอบได้เลยแค่ขัดสปานิดหน่อยนะครับ restore ก็เตรียมส่งมอบได้เลยนะต่อมาครับกับตัว Z Edition นะครับเป็นตัวเตี้ยนะ4ประตูแบบนี้หน้าหล่อแล้ว Revo นะเป็นรถขายดีนะครับก็แนะนำการใช้รถกันก็อย่าลืมรถเช่าเอารถดีๆไปใช้ครับมีโป่งให้เรียบร้อยตัวนี้เขาเรียกเป็นโป่งนะเป็นโป่งแล้วแค่เราเปลี่ยนล้อนะเปลี่ยนล้อใช่ไหมเปลี่ยนล้อยกขึ้นสัก1 นิ้วสวยเลยหล่อเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น Z Edition แล้วก็คือตัวท็อปของตัวเตี้ยแล้วก็ให้หลังคาไปแบบนี้เลยนะครับให้หลังคาไปแบบนี้เลยนะครับจะเอาไปใช้งานเอาไปใช้งานได้เลยนะครับล้อกระทะวัยรุ่นดูไบแบบนี้เปิดข้างในมาฟ้าบ เกียร์ธรรมดาแบบนี้นะครับภายในเป็นสีดำให้มาสีดำทั้งหมดเลยนะแล้วตัวนี้เป็นตัวขายดีนะครับรอบที่แล้วผมขายไป400,000 นิดๆแต่ได้เป็นปี 19 อันนี้เป็นปี 20 นะครับเป็นปี 20 คอนโซลหน้านี่ใสๆแบบนี้สวยๆแบบนี้เลขไมล์ดูดิใช้ไป 90,800 กับอีก 40 กิโลเมตรเท่านั้นเองอ่ะให้ไหวแล้วกันนะกุญแจให้มา 2 ชุดแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวลงคลิปเลยนะครับเราจะได้ มาดูรถแล้วก็ได้ซื้อรถไว้ทันนะครับกระจกไฟฟ้าแล้วนะครับเซ็นทรัลล็อกมีให้นะครับล็อกกระจกมีให้นะครับ ปรับและพับไฟฟ้ามีให้ครับปรับกระจกตัวมองข้างก็ปรับไฟฟ้าแล้วนะครับปรับไฟฟ้าแล้วพวงมาลัยสวยๆแบบนี้ก็รถใช้งานไป 90,000 โลเองเอามาดูเอกสารกันบ้างเอกสารนะครับเป็นปี 2020 ครับบริษัทอาคเนแคปิตอลครับนะครับ150 แรงม้านี่เป็นไงนะครับอ่ะใครสนใจตัวเตี้ยหรือเร่งหาตัวเตี้ยไว้ใช้งานก็ทักมาครับเกียร์ธรรมดาเราไปดูกันกี่ speed เนาะส่วนใหญ่ถ้าเป็นปีใหม่ๆแล้วเราก็6 speed เดินหน้าแบบนี้ครับแล้วก็1เกียร์ถอยหลังนะครับ1เกียร์ถอยหลังลองดูข้างหลังกันหน่อยว่าสภาพเป็นไงบ้างนะครับร่องรอยการใช้งานก็คือน้อยมากๆนะครับอ่ะข้างหลังแบบนี้เนาะรายงานตามนี้นะครับรายงานตามนี้นี่ หัวน้องหัวน็อตจัดการให้เรียบร้อยอ่ะลองไปดูกับตัวเครื่องยนต์บ้าง นะครับกับตัวเครื่องยนต์บ้างตัวนี้คือ Z Edition ใครตามหาอยู่ก็ทักหาบอลนะหรือว่าโทรหาบอลได้นะ094 249 5297โอ้ยหนักเนาะ นี่ อ่ะ ใสๆแบบนี้นะครับ อ่ะนะฮะดูรถไม่เป็นก็ซื้อได้ครับรถเช่าน่าซื้อครับเอกสารชัดเจนชัวร์แน่นอนเนาะชัวร์แน่นอนแผ่นพงแผ่นเพจอยู่ครบนะครับอ่ะ นะครับสนใจก็ติดต่อบอลมานะครับคันนี้เปิดราคาไปที่ 432,000 บาทครับ 432,000 บาทได้ Z Edition ได้ 6 สปีดครับ150 แรงม้าระบบไฟฟ้าครบแล้วพร้อมกับตัวหลังคาแครี่บอยไปแบบนี้เลยนะครับอ่ะทะเบียน1นก6936ใครสนใจก็ทักมาหรือว่าใครหาตัวนี้อยู่ทักมาเลยรีบจองรีบดูรถแล้วก็รีบเอาไปใช้นะครับ ต่อไป นะครับไปดูแคปมั่งเหลือ4ประตูคันนี้นะเดี๋ยวพอดีว่าทีมทำอยู่นะครับเราก็จะทำให้ทุกคนได้เห็นเนาะทำให้ทุกคนได้เห็นอ่ะไปแคปออโต้ละคันที่3นะครับแคปออโต้ก็คือ3ตอพุทเท่าชอกระเชย6983นะครับคันนี้เนาะโอ้โหแต่ข้างในสวยเลย ข้างในสวยเลยนิ่งๆเลยนะครับกับรถเช่าหมดสัญญาครับนะครับดูหัวน็อตหน่อยสิ ไม่มีแกะเดิมๆเป็นไงกิ๊บๆนะครับคานเดิมต้องเป็นแบบนี้นี่คุณอย่าใหม่นะใหม่เรียบร้อยเลยนะห้ามใหม่ห้ามใหม่นะครับใหม่ไม่ได้ห้ามใหม่ นะครับหัวน็อตสวยนะครับน็อตนี่ไม่มีขยับนะครับกับตัว ฝากระโปรงหน้าเครื่องยนต์แค่ฝุ่นอย่างเดียวเลยนะครับนี่ ฝุ่นอย่างเดียวนะครับเครื่องยังดำอยู่เลยเนาะอ่ะคันนี้เกียร์ออโต้ใครตามหาเกียร์ออโต้กับตัวรุ่น Smart Cab นะครับแล้วก็เอาไปใช้งานกันนะครับเอาไปใช้งานกันก็คือเป็นตัว Z Edition แล้วแหละพร้อมโป่งเลยเนาะพร้อมโป่งเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไปเปิดดูข้างในกันนะครับสภาพยางยังเฟี้ยวอยู่เลยอ่ะไปดู นี่ได้เกียร์ออโต้หายากนะนานๆเข้าแล้วก็มี multifunction บนพวงมาลัยเรียบร้อยแล้วแล้วพวงมาลัยเป็นหุ้มหนังด้วยนะเลขไมล์ใช้ไป 106,607 กิโลเมตรเอง 106,600 กับอีก 7 กิโลเมตรนะครับกุญแจให้มาเป็น 2 ดอกแบบนี้นะครับกุญแจให้มาเป็น 2 ดอกแบบนี้แล้วก็ตัวเบาะเองเนี่ยสวยๆเลยใสๆเลยนะครับผ่านการใช้งานมานิดเดียวนะครับผ่านการใช้งานมานิดเดียวแสนกว่าโลเองนะครับใครหาอยู่รีบเลยนะครับกับตัวแคปออโต้นะครับ power mode eco mode อยู่การใช้งานครบนะครับฟังก์ชันแอร์ก็ปรับแบบ manual ครบนะครับ3ปุ่มตรง gen ของ Toyota เนาะตรง gen ของ Toyota มี multifunction บนพวงมาลัยแล้วนะครับก็ท็อปแล้วอ่ะเนาะไปดูเอกสารหน่อยเอกสารคือเป็นปี 2021 ครับนะครับ4สูบเนาะ150 แรงม้าแล้วก็บริษัทอาคาเดแคปิตอลครับนะฮะเอาไปใช้กันยาวๆเนาะอ่ะ สำหรับตัวแผงประตูครับดำๆแบบนี้นะครับใช้งานน้อยแบบนี้แล้วก็ตัวปรับกระจกซ้ายขวานี่ไฟฟ้าแล้ว central lock เรียบร้อยล็อกกระจกเรียบร้อยครับปรับออโต้ได้บานคนขับขี่เท่านั้นเองเนาะก็เฟี้ยวๆแบบนี้รถสวยๆแบบนี้อย่ามองข้ามครับนะครับโทรหาบอลได้ที่ 0942495297 ครับแล้วคุณจะได้รถสวยๆไปแบบนี้เลยเอาไปครอบครองเอาไปใช้งานกันอีกยาวๆเลยนะครับเอาไปใช้งานกันอีกยาวๆเลยนะครับอ่ะยางยังเหลืออีกเยอะนะครับก็เอาไปใช้งานกันได้อีกพักหนึ่งกับเจ้าตัว Z Edition ครับทะเบียน3ทพุเท่าชอกระเชย 983 กับเกียร์ออโต้แบบนี้แคปเกียร์ออโต้หายากมากเก็บงานน้อยมากนะครับสำหรับคันนี้เก็บงานน้อยมากเนาะราคาเปิดอยู่ที่ 472,000 บาทครับ 472,000 บาทสำหรับตัวนี้นะสำหรับตัวนี้มีราคาแล้วเนาะอ่ะต่อมาครับกับตัวแคปเกียร์ธรรมดาบ้างนะครับ2คันเลยเห็นปะคันนู้นได้เป็นออโต้ครับตัวท็อปแล้วหน้าหล่อส่วนตัวนี้ก็หน้าหล่อเหมือนกันนะสำหรับดำด้านวัยรุ่นดูไบสุลต่านนะครับไป อ่ะลองไปดูกันรอบๆนะครับคันนี้เก็บงานนิดเดียวเนาะมีอยู่ 2-3 จุดนะครับ 2-3 จุดแล้วข้างประตูอีกนิดหน่อยนะครับเก็บงานเอาไปใช้ได้เลยนะครับนี่ นะครับขายเรียวๆแบบนี้ไม่มีมาบอกว่าโอ้โหทำมาใหม่แล้วนี่โดนจูบมันหน่อยนึงนะครับนะฮะโดนจูบมันหน่อยนึงนี่แหละเสน่ห์ของรถเช่าตรงไปตรงมานะครับจะไม่ขายแบบ fake fake นะขายแบบ fake fake ก็น่ารำคาญนะดิเบื่อขายแบบนี้สบายใจใช่ปะสบายใจทั้งคนขายและคนซื้อเนาะเอกสารคันนี้มาเกียร์ธรรมดานะทั้งหมดคันนี้นะได้เป็น6เกียร์เดินหน้าครับ1เกียร์ถอยหลังนี่ปี 2020 นะครับปี 2020 150 แรงม้าเอกสารบริษัทอาคาเนแคปิตอลน่าซื้อไหมคอนโซลสวยๆแบบนี้ครับนะครับพวงมาลัยให้มาแบบนี้แล้วนะครับเดี๋ยวไปดูเลขไมล์กันไปแอบดูเลขไมล์ซะหน่อยนะไปแอบดูเลขไมล์ซะหน่อยว่าเลขไมล์คันนี้ เราจะให้กันไปที่เท่าไหร่ นะครับให้กันไปที่เท่าไหร่นะครับปี 2020 เนาะเห็นแล้วเนาะ เกียร์ธรรมดา6 speed นะครับไปดูข้างในก่อนผ่านห้องเครื่องพอดี ดำๆช้ำๆแบบนี้เปิดไปหนึ่งที สวยจัดเหรอสวยจัดคานต้องแบบนี้ห้ามสวยห้ามสวยคานนี้สวยไม่ได้นะครับคานห้ามเงาเนาะ อ่ะนะครับซอกเซิร์กเดิมหมดเลยนะครับฝากระโปรงเดิมแผ่นพงแผ่นเพจอยู่ครบนะครับรถมือสองดูง่ายยิ่งเป็นรถเช่ายิ่งดูง่ายนะครับยิ่งเป็นรถเช่ายิ่งดูง่าย ไปดูเลขไมล์กันนะครับว่าคันนี้ถ้าใครสนใจตัวแคปเนาะแคปเกียร์ธรรมดาครับเลขไมล์ให้ไปที่ เท่าไหร่ 101,117 กิโลเมตรเท่านั้นเองที่ใช้งานไปนะครับ 101,117 กิโลเมตรครับอ่ะเปิดราคาเลยกับปี 2020 ครับตัวแคปเกียร์ธรรมดาเอาไปใช้งานกันนะเอาไปใช้งานกันถ้าใครอยากได้หรือว่าใครมองหาแคปแล้วไม่รู้ว่าจะซื้อแบบไหนโทรหาบอลพระนครครับนะฮะบอลพระนคร RDD Car Center เราเปิดราคาไปที่ 802,000 8โทษทีนะ 800,000 นี่มันเป็นรถ Fortuner หรือเปล่าวะรถอะไรวะเนี่ย 382,000 บาท 382,000 บาทเท่านั้นเลยนะครับ 382,000 บาทเลขใหม่ 100,000 ก็อีก 1,000 100,000 ก็อีก 1,000 ครับเลขใหม่นะปี 2020 เกียร์ธรรมดาเอาไปใช้ไปเอาไปใช้นะ อ่ะต่อมาครับเราขาดคันที่ 3 ไปนะ กับตัว 4 ประตู Z Edition นะครับคันนี้ก็ทำมาเรียบร้อยแล้วเก็บเคมเรียบร้อยแล้วนะ เก็บเคมเรียบร้อยแล้วกับตัว Z Edition แบบนี้โอ้โหดูดิรถเราเยอะมากเลยเดี๋ยวจะทำรถตู้ไปด้วยนะโอ้โหขายรถตู้ดี เครื่องใหม่กิ๊กเลยเพราะทำมาแล้วจบหมดแล้วนะครับ ไปดูโอ้โหสวยนะครับ แก้มซ้ายแก้มขวาหน่อย อังโอ้โหสวยนะครับ หัวน็อตเดิมนะ ซ้ายขวาเลยน็อตเดิมเนาะ โลโก้สติกเกอร์ยังอยู่ครับ คานเฟี้ยวๆแบบนี้เอาไป 4 ประตูนะครับ กับตัวฮอตใครต้องการ 4 ประตูไปใช้นะครับ กับตัวรีโวขายดิบขายดีนะครับ กับไอ้ตัวรถเช่าขายดีบอกเลย เราไม่เอาพ่อค้ามาเอานะครับ คันนี้เดี๋ยวลองดูว่าให้เลขไมล์ไปเท่าไหร่ แล้วราคาเท่าไหร่นะครับอ่ะไปดูรอบๆกันก่อน คันนี้ไม่เก็บงานแล้วนะครับ เหลือแค่เอาไปล้างขัด เก็บงานภายนอกภายใน ขายได้เลย จบงานได้เลยได้ตัว E ด้วย ได้ตัว E ด้วย อ่ะไปดูข้างในกัน นะครับ กับเจ้า Revo Hilux Revo 4 ประตูเนาะ นี่โอ้โหแอร์เย็นฉ่ำ6เกียร์เดินหน้าครับนะครับ แล้วก็ 1 เกียร์ถอยหลังนะครับ Power Mode Eco Mode มีอยู่แล้วตามสไตล์ Hilux Revo นะครับ คอนโซลสวยๆแบบนี้นะครับ เลขไมล์ไป เลขไมล์เท่าไหร่เลขไมล์เท่าไหร่นะครับ 89,357 กิโลเมตรนะครับ ที่ใช้งานไปนะครับยูบงยูบ็อกอยู่ครบสวย อ่ะปะกับบอลรถเช่าจัดการให้หน่อยดิ2019 ครับนะครับ150 แรงม้า แล้วก็อาคาเนแคปิตอลอ่ะชุดนี้คือรถที่ขายได้ครับ ภายในเอี่ยมๆแบบนี้ทำให้แล้วแผงประตูข้าง ระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ central lock พับกระจกไฟฟ้า พับด้วยไฟฟ้านะ ปรับไฟฟ้า central lock เรียบร้อย ล็อกกระจกให้เรียบร้อย บานออโต้ด้านคนขับให้เรียบร้อยกับ Hilux Revo เจ้าตัว เกียร์ธรรมดา ภายในภายนอก สวยใสกระบงกระบะสวยใสนะครับคันนี้นะครับอ่ะ5คันบอลพระนครคา RDD คาเซ็นเตอร์รายงานให้เรียบร้อยครับนะครับ กับเจ้าคันนี้ 9กไก่คอระคัง 8502 นะครับ 9 ให้เปิดราคาเลยไมล์ 89,000 เองนะคันนี้ ไมล์ 89,000 ดูดิครบๆแบบนี้นะครับอ่ะเปิดราคาไปเลยครับที่ปี 19 นะ เปิดราคาไปเลยที่ 453,000 บาทครับ 453,000 บาทนะครับ รายงานเรียบร้อยนะครับ ทั้งหมด 5 คัน ใครอยากใช้แบบไหน อย่าลืมรถเช่าโทรมาหาบอลหรือว่าหารถอะไร อย่าลืมรถเช่าโทรมาหาบอลได้เลยนะครับ เราก็ทีมงานกันทำงานกันแบบนี้นะครับ เพื่อให้ทุกคนได้ใช้รถดีๆกัน อาคเนแคปิตอลผลิตรถให้ทุกคนใช้เนี่ยปีละ 23,000 คันครับ ทั่วประเทศไทย เพราะฉะนั้นเราเห็นแล้วนะครับ รีบคว้าเอาไปซะนะครับ เอารถดีๆไปใช้นะครับ เอารถดีๆไปใช้ แล้วรถตู้นี่เพียบ เดี๋ยวว่าจะมาทำยังไม่ได้ทำให้เลยนะครับ อยากขายมากรถตู้เนี่ยขายดี เพราะว่ารถตู้สวยหมดทุกคันเลยนะครับ ไมล์หลักหมื่นถึงหลักแสนเนาะไมล์หลักหมื่นถึงหลักแสนนะอ่ะสำหรับคลิปนี้ครับกับบอลพระนครคา RDD คาเซ็นเตอร์ครับรถเช่าหมดสัญญาครับ อย่าลืมโทรหาบอลถ้าอยากได้รถสักคันอยากทำงานอะไรเกี่ยวกับกลุ่มประเภทไหน มีรถประเภทไหนโทรเข้ามาเลยครับ 0942495297 ครับ 0942495297 แล้วสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย แล้วเราจะมาเจอกันอีกที ในวันที่เป็น real time จริง ๆ โทรมาเช็ครถกันก่อนว่า ขายไปหรือยังนะ ขายไปหรือยังอ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณมาก ๆ ครับสำหรับคนที่ติดตามชม ติดตามรายงานรถเช่า ใครที่อยากได้รถหารถดีๆสักคันอย่าลืมรถเช่า หมดสัญญาครับ บริษัท RDD Car Center ครับบอลพระนคร Car RDD Car Center ครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วย เดี๋ยวเราจะมารายงานกันเรื่อย ๆ แบบนี้ สวัสดีครับ